ที่ทางไลน์เนาะ
ค่ะ
ปีกว่ายัง
ปีเดือนสิงหาปีที่แล้ว
ก็ที่นี่ดิ เปิดที่นี่ เพราะผมย้ายมา ที่เนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้ว
อ๋อ
ถ้าเดือนสิงหาที่แล้วก็เปิดที่นี่ เปิดทางไลน์ใช่ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ๊ะคุณเนี่ยติดตามผมตั้งแต่อยู่เรือนเทพไหม
ใช่ค่ะ
เพราะผมจำลูกคุณได้ไง คุณจะทำบุญ บ่อยไง
ค่ะ ทำมาทุกเดือน
นานๆ นั่นแหละ นั่นแหละ แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าผมเปิดปัญญาให้คุณแล้ว แล้วทีเนี้ย หลังจากนั้นคุณก็ ฟังมันได้อะไรตอนเปิดปัญญา
ได้อะไร
มันรู้เรื่องอะไร ไม่ได้อะไรเลย ที่ผมจี้เข้าไปชี้ไป มันรู้สึกยังไงบ้างมันเกิดสภาวะธรรมอะไรกับตัวเองบ้าง
สภาวธรรม บอกไม่ถูก
แล้วรู้สึกว่ามันตื่นขึ้นไหม
รู้สึกค่ะว่าตื่นขึ้น
อืม อืม แล้วก็ตามฟังผมมาตลอด
ใช่ค่ะ
เพราะก่อนหน้านั้นไปทำอะไรมาบ้างอะ
ก็ ก่อนหน้านั้น ที่ไป อาจารย์อะไรนะคะเมื่อวานนี้ที่
อาจารย์กิ๊บเหรอ
อาจารย์
ชนนเหรอ
ชนนท์
อืม
ไปสองครั้งแต่ มันไม่เข้าใจแล้วมันก็แน่นๆก็เลยไม่ไปอะค่ะ
อืม อืม
คือเขาให้ดูลมหายใจด้วยใช่ไหมคะ
อืมอืม
ดูแล้วมันก็มันไม่ ถูก
คือมัน
จริตคือมันดูแล้วมันยิ่งนี่
คือเรารู้สึกอึดอัดมันเป็นการทรมาน
ใช่ค่ะมันยิ่งแน่น
มันแน่น
ยิ่งแน่นยิ่งแน่นอย่างเงี้ยค่ะ
เกิดการกระทำขึ้นมามันไม่ใช่แล้วมันผิดทางถ้าเกิดการกระทำแล้วมันแน่นนี่อย่าไปฝืนผิดทางหมดเลย
ใช่ค่ะทำยังไงมันก็ไม่หลุดก็เลยแบบ
อืม อืม
ก็เลยปล่อยเลยปล่อยวางไม่ทำอะไรแล้วเพราะงั้น
อืม
ก็ไม่คิดจะทำอะไรอีกละว่าไม่
อืม ไม่ปฏิบัติ
ชาติค่ะ
อืม
คงชาตินี้คงไม่มีทางงั้นก็เลยปล่อยไป
ไม่มีทาง ที่
เสร็จแล้วมีเพื่อนส่งคลิปมาให้แต่ไม่ใช่คลิปอาจารย์
อืม
เป็นฆราวาสก็
อืม
จะฟังทำไมฆราวาสนึกในใจ
อืม อืม
ฟังพระยังไม่ รู้เรื่องยังไม่นั่นเลย
<laughs>
เสร็จแล้วเพื่อนบอกลองฟังดูเพราะงั้น
อืม
ก็ฟังไปเสร็จแล้วเขาบอกว่า ฆราวาสบรรลุธรรมได้
อืม
พอตั้งแต่นั้นอ่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายอาจารย์กล้วยหรืออะไรเนี่ยค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วพอแต่ ฟังอาจารย์นี่ก็แบบก็ยังไม่ชอบก็ยังไม่ฟัง
อาจารย์ไหน
เสร็จ
อาจารย์กล้วย
อาจารย์กล้วยเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้ว เปิด YouTube อะอาจารย์อะเคยเด้งมาหลายรอบละ
แต่ไม่รับ
แต่ตอนนั้นอะไม่รับเพราะว่าโอ๊ยไม่รู้จะไปฟังทำไมอย่างนั้นไม่อยากฟัง
พูดจาก็ไม่เพราะด้วยมีไหม
ไม่ตอนนั้นยัง
ตอนนั้นยังไม่ได้สนใจว่าพูดจาไม่เพราะหรือไม่เพราะยังไม่ได้มีปฏิฆะ
ค่ะยัง ไม่ได้เปิดเลย
ไม่ได้เปิด
อืมอืม
ค่ะยังไม่ได้เปิดดูเข้าไปอย่างเงี้ย
YouTube เลย
อืมอืม
ค่ะ ก็ ไม่ฟังพอฟังอาจารย์กล้วยเนี่ยเขาบอกว่า ฆราวาสบรรลุธรรมได้
อืม
ก็เลยนึกในใจเออใช่เราฟังพระเราไม่รู้เรื่องฟังฆราวาสอาจจะรู้เรื่องก็เลยฟังอาจารย์มา
อืม อืม
ก็ฟังมาเรื่อยๆอะค่ะ
ก็เลยมาเกือบเลยมาฟังผม
ค่ะ
หลังจากฟังอาจารย์กล้วยไม่เข้าใจก็มาฟังผม
ค่ะ
ก็เลยฟังมาเรื่อยๆติดตามมา
ค่ะก็ฟังมาเรื่อย
อืม
อ๋อ
จนมาได้เปิดดวงปัญญาใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
อืมตัวปัญญาก็ไม่ได้ยังไม่ได้มาหาถึงนี่นะ
ยังค่ะ
อืมเปิดทางไลน์เนาะถ้าอย่างนั้นเนาะผม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จำไม่ได้
ทางไลน์เหมือนกันกับผม
อืม อืม
ค่ะ
แต่ทีเนี้ย หลังจากนั้นก็ฟังมาเรื่อยๆ
ค่ะ
เข้าใจหมดสิ่งที่ผมพูด
มันก็เข้าใจแล้วมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ที่คุณอะไรนะ ผู้หญิงอะค่ะที่อ้วนๆที่อยู่ที่เนี่ยเขา
โอ้ยไอ้อ้วนนั่นนะ
ค่ะเขาส่งไปให้ เขาส่งไปให้แล้วมันพอฟังไปฟังไปอาจารย์จี้คนนั้นนะคะจำชื่อไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรจี้ว่า
อืม
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าหลงอ่ะเห็นไหมหลงอยู่น่ะ
อืม อืม อืม
หลงอยู่น่ะหลงอ่ะ
อืม อืม
ก็ฟังไปฟังไปเรื่อยๆเหมือนอะไรมันหลุดออกไปอะค่ะ
อ๋อ
พออาจารย์บอกว่าเนี่ยหลงอยู่ไม่รู้เหรอเออ ก็สะดุดขึ้นมาเออใช่เราก็หลงอยู่
อืม อืม
นะคะมันเหมือนอะไรหลุดไปอะ
อืม อืม
แล้วก็ เออก็ฟัง
พอหลุดแล้วมันรู้สึกยังไง
มันก็รู้สึกโล่งๆอะค่ะ
อ๋อ อืม ก็ยังไงต่อ
อ๋อสวัสดีครับ
แล้วยังไงต่อพอหลังจากนั้น
ก็ ไม่ยังไงก็ยังโทรมาถามอาจารย์ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ อืมผมจำไม่ได้ไง
ก็โทรมาถามอาจารย์อาจารย์บอกว่า
อืม
แต่อาจารย์ก็ยังไม่ได้รับรองว่า
อืม
เป็นอะไรยังไง
อืมอืม
ก็ ฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วพอดีบอกอาจารย์ว่าอยากมาหาอาจารย์แต่
อืม
เป็นโรคหัวใจ
อ
เป็นืโรคหัวใจแล้วตอนนั้นน่ะโอ้โหเป็นเยอะเลยค่ะ
ม โทรมาใช่ไหมเพราะผมไม่รู้หน้าไงถ้าโทรทางไลน์ผมจะรู้หน้าไงโทรมาทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
โทรศัพท์
ใช่ค่ะ
เพราะผมไม่ได้บันทึกเบอร์ไงผมก็เลยไม่รู้แต่ผมคุ้นๆอยู่ว่าที่ว่าเป็นโรคหัวใจมาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เออ
และนี้ บอกลูกว่าให้มาส่งลูกบอกโหมันตั้งไกลอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยนึกในใจเอ้าไม่เป็นไร
อืม อืม
เดี๋ยวก็อธิษฐานเอาอะค่ะว่า
อืม
ถ้ามีดวงมีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์ก็คงได้มางั้น
อืม
ก็อธิษฐานในใจอะค่ะว่าให้ได้มาเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อยู่ไปเรื่อย จริงแล้วอะต้องเข้าโรงพยาบาลจี้หัวใจแต่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองหัวใจเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีอย่างนั้น
อืม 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 อืม
ก็ นั่นน่ะค่ะก็ดีขึ้นตอนนี้ไม่โดนจี้นะคะไม่โดนไม่ต้องไปจี้ไฟฟ้า
อืม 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 ก็ไอตัวนั้นมันหลุดออกไปแล้วดิ
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันหลุดจริงหรือเปล่า
<laughs> เออ
หรือคิดไปเองหรือเปล่า
เออแต่ว่ามันยังไม่แจ้งรอบของความคิดเออ
มันแบบมันเหมือนอะไรแบบปุ๊บ
อืม
เอ๊ะ ก็เอ๊ะ
อืม
แล้วก็ร้องไห้ออกมาเหมือนทำไมเราโง่จังอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความคิดตอนนั้นน่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ว่าเอ๊ะทำไมเราโง่จัง
อืม
เรื่องแค่เนี้ย ไอ้หลงอยู่เนี่ยไม่รู้
อืม
ก็นึกในใจว่าแค่นี้ก็ยังไม่รู้อีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ตัวนั้นมันยังไปไม่หมด ที่มามันเหลือเชื้อ แต่ว่าใจมันสงบมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ไอ้ปกติอ่ะ จะ น้อยใจเสียใจลูกอ่ะ
อืม
ว่าเขาทำไมไม่สนใจเราอะไรเงี้ย
อืมอืม
ทิ้งเราอยู่คนเดียว
อืม
วันแม่เขาก็ไปเที่ยวไหนไหน
อืม
วันพ่อเขาก็ไปเที่ยวไหนไหนเขาก็ไปกับครอบครัวเขาแต่เราเนี่ย
อืม
เราก็คือแม่เขาเหมือนกันเอ๊ะทำไมเขาไม่นั่น
อืม
ทำไมโดดเดี่ยว
แม่ถ้าใช่ค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะนั่งร้องไห้แต่พอตอนนี้ก็เฉยๆแบบมันก็เป็นอย่างนี้แหละอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ นั่นแหละ คือมันวางเรื่องพวกนี้หรอก
ค่ะ
อืม พอนั่นแล้วก็เลยตัดสินใจมา
ก็คิดว่ามันครบปีแล้วน่าจะ มา พบอาจารย์เพราะว่าตอนนี้เราสุขภาพก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ อืม
แต่ก็ยังไม่ได้บอกลูกนะคะว่ามาถึงนี่
อืม อืม
บอกว่า เดี๋ยวแม่ไปถึง แม่จะไปไหนเนี่ยเขาก็ถามแม่จะไปไหนอ่ะเออเดี๋ยวรู้เองแหละ
อืม อืม
ถ้าไปถึงแล้วเดี๋ยวจะส่ง location มา
อืม
ก็เลยส่ง location ไปให้เขา
ครับ
ถ้าเขารู้ว่ามาไกลอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ให้มาเพราะเขาไม่มั่นใจว่าเป็นหัวใจ
อืม สุขภาพเดี๋ยวดีเอง ถ้าพ้นจากตัวนี้แล้ว <laughs> มันจะค่อยๆปรับ ข้างในของมันเองเซลล์ ต่างๆพอเราหมดสิ้นสงสัยแล้วแล้วทีนี้ พอมามันยังคาตัวไหนนะ ที่ว่า อยากถาม
แบบ ไม่ค่ะมันเหมือนว่าคาตรงที่ว่าสงสัยเอ๊ะ
อืม
เราไอ้
ไอ้นี่มันตัวสุดท้ายทุกคนเลยนี่หว่า
ที่ ไอ้
เออ
ไอ้ที่มัน
ตัวเทียบเคียง
ไอ้ที่มันหลุดไปมันหลุดไปจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เราได้แล้วจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราได้เหมือนคนอื่นเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละตัวเชื้อมันที่ยังเหลือ
ถึงว่ามาเก็บงานเมื่อวานพี่เขาไม่มีอะไรกระเพื่อมกระเพื่อมเลยเหรอ
อืม
แต่ว่าพอจิ๊บกลับเข้าห้องสลบเลยจ้ะ
อืมอืม
ไม่รู้ของพี่เขาหรือของไอ้จิ๊บนู่นน่ะ
เพราะว่าผมฟังดูพอผมก็ไล่ดูอยู่ตอนไปนั่งอยู่นั่งก็ถามตอนนั่งอยู่เนี่ยเอานี้ แต่ผมจำไม่ได้นะที่คุณพูดว่ามันหลุดตอนนั้นเพราะว่าคุณไม่เคยคุยตอนนี้มาไม่คุยกับผมเพราะผมจำไม่ได้มีแต่เบอร์โทรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พอนี่ สภาพนี้มันไม่มีอะไรสงสัยมันก็เห็นเอง เออก็ นั่นแหละเมื่อกี้ผมถึงถามตอนเช้าถามอีกเลย พอมารู้ตรงนั้นที่ผมแทงเข้าไปแล้วก็ หมดเลยใช่ไหมตัวนั้น
ค่ะ
ไอ้ตัวที่มันยังเอ๊ะใช่หรือเปล่าอะไรมันหายไปหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเหมือนไม่เห็นมันไม่เห็นมีอะไรแล้วทำไมเราต้องถามว่าตรงเราสงสัยตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นมันยังคาอยู่ไงบางๆอยู่มันเป็นเชื้ออยู่ แล้วตัวนี้มันจะอยู่กับเราตลอดถ้าเราไม่มา ให้มันหมด
ใช่ใช่
นั่นแหละบางคนฟังผมเข้าใจจนไม่มีอะไรแล้วข้างในแต่ตัวนี้มันโผล่นะ บางทีมันก็ทำให้เราเพลินไปเหมือนกันหลงเข้าไปในอารมณ์นิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ก็ยังรู้กลับมาทันตัวนี้มันจะสร้างหาที่ตั้งอาศัยอยู่เรื่อยทีนี้พอเราปลดตัวนี้แล้วนะไม่มีที่ตั้งอาศัย หมด หมดเกลี้ยงไปเลยเอ้า <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ค่ะเมื่อคืนนี้เอ๊ะทำไมวันนี้มันโล่งๆยังไงพี่กบ มันโล่งๆแบบโล่งมากเลยอะ
ก็มัน
มัน
วางตัวนี้ไปมันก็โล่งดิมันไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นอะไร
ใช่ค่ะ
อ๋อผมจำได้แล้วคุณโทรมาวันนั้นน่ะ แต่ผมจำเวลาไม่ได้ที่คุณว่าเป็นโรคหัวใจนี่แหละ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าฟังอาจารย์แล้วก็อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นคนเดียวกับในไลน์แล้วเปิดดวงปัญญาไปแล้ว แต่คุณโทรมาพูดกับผมเนี่ยแล้วว่าบางไปไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นโรคหัวใจเดินทางก็ลำบากอะไร
ใช่ค่ะ
ว่าอยู่ชลบุรีนี่แหละผมจำได้หลายเดือนแล้วนะ ที่โทรมาประมาณ 3-4 เดือนน่ะประมาณเนี้ยประมวลประมาณเนี้ย3 เดือนหรือ เท่าไหร่ปีนี้แหละ
ปี ปีหนึ่งแล้วค่ะอาจารย์
ไม่ที่โทรมานะ ที่ว่าหลุดอะ
ที่โทรมาน่ะคือหลังจากนั้นประมาณ ก่อนวันเกิดอาจารย์เกิดเดือนเกิดอาจารย์น่ะค่ะหรือเดือนเกิดอาจารย์เนี่ย
ก็เดือนปีนี้ดิ
ปีที่แล้วอ่ะ
มิถุนา
ไม่ใช่
งาน
ปีที่แล้วผมย้ายมาที่นี่เนี่ยวันเกิดผมอะ ผมย้ายมาเดือนมิถุนาถ้าคุณเปิดสิงหาปีที่แล้วไม่ใช่นะ
<laughs>
ผมย้ายมาปีที่แล้วเนี่ย ผมย้ายมาประมาณวันที่20 มิถุนาแล้วก็วันเกิดผมเลยวันที่22 มิถุนา ผมย้ายจากเรือนเทพมาเนี่ย ผมจำได้นะคุณโทรมาหาผมอะ ช่วงกลางวันนี่แหละบ่ายๆหรืออะไรหรือเช้าๆผมไม่แน่ใจว่าคุณเป็นโรคหัวใจนี่แหละแล้วฟังผมมันมีอะไรหลุดออกไป
ใช่
นั่นแหละ แล้ววันนั้นผมก็พูดมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าผมไม่ได้รับรองอะไรเพราะว่าก็
ใช่ใช่อาจารย์ยังไม่รับรอง
ผมก็ยังไม่รู้ผมก็ รอว่าคุณจะติดต่อแล้วคุณไม่เคยโทรมาอีกเลย นะฮะ
ใช่แต่ทำบุญกับอาจารย์ทุกเดือน
อันนั้นในไลน์ผมไม่รู้ว่าเป็นคนคนเดียวกันเพราะว่าเราไม่เคยคุยกันในไลน์
<chuckles> ใช่ค่ะ
มีแต่ว่าทำบุญกับอาจารย์ แค่นั้นเอง แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ด้วยเพราะว่าผมอยู่ในไลน์คุณใส่แว่นตา ผมยาว
ใช่ค่ะ
นั่นแหละผมก็เลยเอ้า ผมก็ยังไม่นึกว่าคุณยังไม่ได้มีอายุไง ยังคิดว่าประมาณสัก50 กว่า
ก็
อืม
แต่พอดูเอ้า
จะ70แล้วค่ะ
นั่นแหละแต่ในรูปไงในรูปอ่ะ
อ๋อรูปนั้นน่ะถ่ายตอนอายุ60
นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้อ่ะประมาณ50 กว่าผมดูอ่ะ พอผมเอ้าใช่คนเดียวกันหรือวะแต่ว่าหน้าใช่เขาใช่แต่ว่าผมไม่ยาวไง นั่นแหละผมก็เลยนั่น แต่พอคุณมาคุยว่าอันเนี้ยที่โทรมาหาอาจารย์มันเป็นโรคหัวใจแล้วมันหลุดอะไรเนี่ยมึงมาคุยเนี่ยผมนึกออกไง ลำดับภาพมันมา เนี่ยผมอยู่ใต้ถุนบ้านวันนั้นอ่ะคุณโทรมา เรื่องตรงเนี้ยว่าอยู่ชลบุรีเนี่ย นั่นแหละแต่ผมคิดว่าเป็นคนที่ฟังผมแล้วไม่ได้เปิดดวงปัญญาอะไรกับผมแล้วเกิดตรงนี้ขึ้นมา ตอนนี้ก็สบายแล้วหมดสงสัย
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่จะต้องค้นหานะฮะ นั่นแหละมันก้าวข้ามทั้งหมดตรงเนี้ย ปัญญามันก็มีเลยมันก็รู้ทุกอย่างอ่ะเพราะมันเข้าใจหมดแล้วนี่สิ่งที่ผมพูด ใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่รู้จะสงสัยอะไร
ใช่
คือมันจะคิดหาความสงสัยไม่เจอแล้วมันไม่จะสงสัยอะไรมันไม่มีอะไรให้สงสัยมันหมดสิ้นสงสัย นั่นแหละก็อนุโมทนา
สาธุค่ะ
ครับผม
ทีนี้ก็ฟังไปเรื่อยๆฟัง
ฟังก็ฟังได้ก็เข้าใจหมดแหละทีเนี้ยเพราะว่า ตรงนี้มันไปแล้วไงพอมันหมดตรงนี้แล้วอ่ะมันไม่มีตัวเทียบแล้วอ่ะทีนี้ฟังก็รู้เรื่องแต่มันจะไม่ไปเอ๊ะไปอ้าอีกแล้วไง ฟังอะไรมันก็เข้าใจหมดมันจะไม่มีแบบว่าไปคิดไปเอ๊ะไปอ้าต่ออีก ก็ฟังไปก็ลงหมดแหละทีเนี้ยเพราะไม่มีตัวนั้นแล้วไม่มีเชื้อ จะมีแต่ความเข้าใจไปเรื่อยๆ
แต่เมื่อก่อนนี้ฟังอาจารย์เวลาอาจารย์ด่าโอ้โหมันกระแทกไปใน โอ้โหกระแทกอย่างแรงเลย
รับได้ไหมก่อนตอนนั้นนะ
มันรับได้แต่นึกในใจทำไมอาจารย์ต้องด่าไม่ชอบเลยไม่ชอบคำด่างั้น
มโน
คือไม่ใช่ค่ะไม่ชอบคำด่าอย่างอื่นไม่เป็นไรนะคะอาจารย์ด่าคำว่าอะไรนะเย็ดแม่เนี่ยผมไม่ชอบเลยแบบ
แม่เย็ด
นั่นแหละ
ผมไม่เคยด่าเย็ดแม่ผมแม่เย็ดอย่างนี้
นั่นแหละ
คือมโนเนี่ยมันติดดีมาอยู่แล้วไอ้ตัวที่มันไม่ชอบคือตัวมโนนะไม่ใช่เรานะแต่เราไม่เห็น ถ้าเราเห็นมันอ๋อ <laughs> มันด่ามันไม่ชอบอาจารย์เห็นตัวมันเห็นตรงนั้นแหละนั่นแหละ
ใช่ค่ะมันเห็นตรงนั้นนะแต่มันกระแทกไงคะมันพอมันกระแทกอ๋อเนี่ย
ไม่มันเห็นแต่อารมณ์ มันเห็นตัวกระแทกเห็นเวทนาแต่มันไม่เห็นตัวมโนว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ต้องด่ามันไม่เห็นตัวที่สอนนั่นน่ะว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมต้องด่าแบบเนี้ย <laughs> มันไม่เห็นตัวนั้นตอนนั้นน่ะไอ้ตัวนั้นแหละที่หลุดออกมา
ถ้ายิ่งดูคลิปอีอะไรพูดอะไรผมขาดสติตัวนั้นนะโอ้โห
เดี๋ยวแต่ผมจะเล่นละครไม่หรอกบางทีผมหมั่นไส้ไง บางคนก็มาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นไง ผมก็แม่งแกล้งบ้าไปเลย
อืม
แต่อันนั้นนะผมหัวเราะก้ากันแล้วที่บอกกูครับ
อืม อืม อืม
คุณจอห์นเลยนะ
ทีนี้ก็สบายแล้วหมดสิ้นสงสัย ก็ไม่มีอะไรจะต้องนั่นแล้วก็ เดี๋ยวร่างกายมันจะพักฟื้นของมันเองครับ มีคนหลายๆคนที่มีโรคป่วยในร่างกายตัวเองแต่พอมันหลุดจากตรงนี้นะมันปรับฐานหมดเลย กลับมาเป็นคนปกติ อย่างคุณบัวเนี่ยกระดูกขานี่ไม่ได้นะเดินกองแกงกองแกงนะเมื่อก่อนเดินใกล้ผมที่แสบหูชิบหายเลยหัวเข่าดังอ่ะ
อืม
เหมือนข้อต่อมันบิดกันอ่ะ
สีกัน
ดังก็แกงก็แกงเลยทุกวันนี้ไม่มีเลย มันหายไปยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็กลิ่นตัว
ก็ดัง หนูก็ดัง
เธอจะแรงกลิ่นเหงื่อ
ครับ
เวลาลุกนั่งนี่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนมันไม่มีอะไรไม่มีเขาว่าไม่มี
อืม
ไขข้อ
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 เหมือนน้ำมันนะ
ค่ะ
คุณบัวเนี่ยกินเหงื่อจะ
ไขข้อเดี๋ยวนี้ไม่มีหาย
สาบมากเลยเมื่อก่อนนะไม่ได้กินตัวแกเธอไม่มีกลิ่นตัวนะกินจักรแร้กินอะไรไม่มีแต่กินเหงื่อนี่เหงื่อจะสาบ
ทั้งเรา
พอหลังจากนั้นมาไม่มี มันแปลกไอ้เรื่องพวกนี้บางอย่างมันก็เซลล์ต่างๆของเรามันปรับคืนสู่สภาพมันไอตัวมโนที่มันครอบคลุมไว้อะมันถูกสลายออกไป
ของหมักหมมเทออก
ความหมักหมมอ่ะกรรมอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นเรื่องแปลกอยู่ไอ้เรื่องพวกนี้ผมก็ไม่อยากเอาไปพูดมันกลายเป็นความงมงายเป็นการเป็นความเชื่อไงคือมันจะต้องเดินกับตัวเองไงมันจะรู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรสุขภาพเราดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ
เพราะที่นี่ปัญญาอย่างเดียวไม่เคยมองว่าสิ่งวิเศษเป็นคุณวิเศษไม่เคยมอง
ใช่ใช่
มันเป็นธรรมชาติของมันเพียงแต่
อืม อืม
ไม่เคยศึกษาไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับมันมาก่อน
อืมแต่ศาสตร์พวกนี้มันมีอยู่นะถ้าเซลล์ต่างๆเราไม่เครียดไม่อะไรเนี่ยทางวิทยาศาสตร์มันก็ดีมันก็
ใช่
ใช่
ทำให้สุขภาพนั่นอยู่แล้วมันเหมือนกัน
แค่มันหมดความยึดมั่นถือมั่นมันก็ผ่อนคลายเลยมันผ่อนคลายทั้งร่างเลยไง
คือ ใช่ เพราะว่ามันไม่มีตัวเข้ามาครอบคลุม
ใช่
ในร่างกายเราไม่
มันไม่มีอะไรมายึด
มันก็ทำให้เซลล์ต่างๆของเราเนี่ยปรับสมดุล
เซลล์อิสระเซลล์ relax
ธรรมชาติในระบบร่างกาย
เหมือนเหมือนไม่
อะไรเงี้ย
อิสระ
เก่งอะไรเงี้ย
ครับมันไม่มีปรสิตไง
อืม อืม
อ่า
นั่นแหละ โอเคคลิปนี้ก็เจ๋ง อนุโมทนาอีกรอบ